สวัสดีครับคุณผู้ชม
ไม่เข้าพูดได้ไม่เข้า
การศึกษาของไทยในอดีตเริ่มต้นขึ้นจากในวัด
ปิดแล้ว ปิด ไลน์หนึ่งเปิดไลน์หนึ่ง
แม้ว่าปัจจุบันนี้แทบจะไม่หลงเหลือให้เห็นอีกแล้ว
คุณมาแคปหน้ากาว
เนื่องจากการพัฒนาระบบการศึกษาของเมืองไทยนั้น เปลี่ยนแปลงเป็นโรงเรียนสถาบัน มหาวิทยาลัยต่างๆมากมายเหล่านี้
ไม่ได้ยินไม่ ขึ้นหรอ
ล้วนมาแทนที่วัดในการให้ความรู้และการศึกษากับเด็กไทย
แต่เสียงไม่ขึ้น เนี่ยขึ้นไลน์สอง
จนแทบไม่มีใครเห็นความสำคัญกับวัด
ขึ้นไลน์กู
ในแง่ของเชิงการศึกษาเล่าเรียนแต่อย่างไรก็ตามณปัจจุบัน วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นที่พักพิงทางจิตใจของพวกเราชาวพุทธถ้ามองให้ลึกวัดก็ยังมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ศึกษามากมายอีกหลากหลายด้านดังเช่นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในรัชสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 3 และศึกษาย้อนรำลึกถึงเรื่องราวของสุนทรภู่จินตกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กับช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้อยู่ร่วมการสวพักที่วัดเทพธิดารามวรวิหารแห่งนี้ครับ
วัดเทพธิดารามวรวิหาร หรือชื่อ วัดราชพระยาไกรสรวงศ์ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเชื้อวรวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ 70 ถนนมหาชัย แขวงสำราญราษฎร์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาเจษฎาบดินทร์ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงภูมินทรภักดีเป็นแม่กลองในการสร้างวัดเทพธิดารามวรวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2379 พระชนนีแก่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงพระราช พระปิยราชธิดา และทรงได้กลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2382 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนามว่า วัดเทพธิดาราม ซึ่งหมายถึงกรมหลวงอักษรสุรเทพ และพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีผูกพัทธสีมา เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2382
ความแตกต่างของวัดเทพธิดารามหรือจะพูดรวมๆก็คือวัดที่ ทรงสถาปนา ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
มีความแตกต่างกับวัดอื่นๆเพราะว่า ลักษณะของ สถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของรัชกาลเก้ารัชกาลที่3เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับจีน ซึ่งเกี่ยวเนื่องมาจากการทำการค้าระหว่างไทยกับจีน
อ๋อ
ในช่างผู้ควบคุมงานเนี่ยก็คือพระองค์เจ้าชายลดาวัลย์ ช่างที่สร้างเนี่ย ที่ใช้ชาวจีนเนี่ยก็คือช่างที่มาทำประติมากรรม
อ๋อ
เช่นการแกะ หินเป็นตุ๊กตา ซึ่งมี รูปร่างหน้าตาก็เหมือนคนจีน
อืม
นะครับแต่มีเครื่องแต่งกายเนี่ยบางครั้งก็จีนมั่งไทยมั่ง
อ๋อ
ครับมีรูปปั้นสิงโตจีนอยู่หน้าพระอุโบสถที่ได้ชื่อว่าตุ๊กตาเฉานะครับก็เพราะว่า
ครับ
ตุ๊กตาพวกนี้ เป็นหินที่เขาใช้ถ่วงเรือ
อ๋อ
ที่บรรทุกสินค้าจากประเทศจีนมาเมืองไทย
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ถ่วงเรือเนี่ยเรือมันจะโคลงงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ทรงบริหารได้อย่าง
ลงตัว
มีพระปรีชาสามารถและก็ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ย อาจจะบอกว่า1
อืม
ใน 3ของพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เลยก็ได้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนามาก
วัดเทพธิดารามวรวิหาร พื้นที่ภายในพระอารามแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ พุทธวาสและเขตสังฆวาสในเขตพุทธวาสประกอบด้วยอาคารสำคัญสาม คือ พระอุโบสถ พระวิหาร และศาลาการเปรียญ อุโบสถตั้งอยู่กึ่งกลางเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน หลังคาพระอุโบสถเป็นแบบไม่มีช่อฟ้าและกา บริเวณลานหน้าอุโบสถมีซุ้มเสมาตั้งอยู่ในทิศทั้งแปด ถัดไปเป็นแนวกำแพงล้อมรอบและมีพระปรางค์ประจำอยู่ทั้งสี่มุม พระปรางค์ทั้งสี่นี้แต่ละองค์ตั้งอยู่บนลานทักษิณส่วน ที่ฐานพระปรางค์แต่ละองค์มีรูปท้าวจตุโลกบาล คือ ท้าวทัตตรัฐะ ท้าววิรูฬภก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวกุเวร ประจำรักษาในทิศทั้งสี่ ที่กึ่งกลางแนวกำแพงทั้งสี่ด้านเป็นช่องประตูที่มีม้านั่งพื้นด้านล่างทุกด้าน
ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าบริเวณพระอุโบสถนะครับของวัดเทพธิดารามวรวิหาร สิ่งสำคัญภายในพระอุโบสถนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3โปรดให้อัญเชิญ พระประธานนามสามัญว่าหลวงพ่อขาวจากพระบรมมหาราชวัง มาประดิษฐานอยู่เหนือเวชยันต์บุษบกโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันได้พระราชทานนามว่าพระพุทธเทววิราชเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ผนังภายในเขียนด้วยพุ่มเข้าบินตามแบบศิลปะรัชกาลที่3ครับ
วิหาร มีลักษณะเช่นเดียวกับพระอุโบสถ สิ่งสำคัญภายในพระวิหารนอกจากพระประธาน ยังมีรูปหมู่อริยสาวิกา ซึ่งรับเอทัคคะในฝ่ายภิกษุณีบริษัท หล่อด้วยดีบุประดิษฐานอยู่ด้วย52องค์ ภายนอกพระวิหารมีเจดีย์เหลี่ยมย่อมุมตั้งเป็นเจดีย์อยู่โดยรอบจำนวน14องค์ ศาลา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนลักษณะใกล้เคียงกันกับพระอุโบสถและพระวิหาร แต่ไม่มีการทำระเบียงรอบ
ที่วัดเทพธิดารามวรวิหารยังมีความสัมพันธ์กับจินตกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านผู้นี้คือพระศรีสุนทรโวหารหรือรู้จักกันในนามว่าสุนทรภู่ครับ
น รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ได้อุปสมบทและจำพรรษาที่พระอารามนี้ ระหว่างพุทธศักราช 2382 ถึงพุทธศักราช 2385 ซึ่งได้รับพระอุปถัมภ์จากพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอักษรสุดาเทพวราง สุนทรภู่ได้สร้างงานประพันธ์ไว้เป็นจำนวนมาก ในบรรดางานเหล่านี้เรื่องที่เกี่ยวกับวัดเทพธิดารามมากที่สุดคือ รำพันพิลาป ดังความตอนหนึ่งว่า พระราชินีพิชิตพิสดาร โบสถ์วิหารจามเรียงล้วนเขียนทอง ที่นั่งเป็นแท่นใหญ่เมืองวางพุ่ม ปูทำร่วงรูปนกหกสยอง ปากเอื้องเลือกเหลือบสลับเหลี่ยมละคร ศาลาสองหน้ารอบขอบกำแพง สิงโตตีนตีตัวเรียกตัวกอก ขยับขยอกแยกเขี้ยวเสียงแสยง ที่ติดต่อช่อฟ้าใบเหลืองตาแดง เป็นกำแพงอาคารขวางเคียงข้ามคลอง
ผลงานหลักๆที่เกี่ยวกับวัดก่อนนะครับที่เกี่ยวกับวัดก็มีรำพันพิลาปซึ่ง เราเข้าใจว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยเป็นจินตกวี หมายถึงสร้างมโนภาพขึ้น ในห้วงความคิด แล้วก็เขียนออกมาเป็นตัวหนังสือโดยเท้าความว่ามันเป็นความฝัน
อ๋อ
ท่านฝันอยู่คืนหนึ่งอ่ะแล้วก็ท่านก็เอาความฝันนั้นนะ
ไม่
มาสร้างเป็นจินตนาการ
อ๋อ
แล้วก็เกี่ยวโยงกับสถานที่ต่างๆภายในวัดเทพธิดารามด้วยนะครับซึ่งกรมศิลปากรเนี่ยเคยพิมพ์หนังสือรำพันพิลาป เมื่อปี 2504 ซึ่งตอนนั้นก็มีการบูรณะกุฏิของท่านสุนทรภู่ในช่วงนั้น เป็นงานที่ทำต่อเนื่องกัน ในเชิงอนุรักษ์ ซึ่งมันก็เป็นงานของกรมศิลปากรนะครับ ทำให้กุฏิหลังนี้ ได้รับรางวัล ผลงานดีเด่นด้านอนุรักษ์อาคาร ของ สมาคมสถาปนิกสยาม
ครับแล้ว
สุนทรภู่
ครับ
บวชเป็นพระแล้ว
ครับ
นะครับก่อนที่จะมาอยู่วัดนี้ท่าน อยู่ที่วัดราชบูรณะหรือว่าที่เรารู้จักกันว่าวัดเลียบ
ครับพี่
นะครับเนื่องจากวัดนี้เพิ่งสถาปนา นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเมื่อสถาปนาเสร็จ ก็เป็นข่าวภายในที่ให้ไปนิมนต์พระสุนทรภู่มาจำพรรษาที่นี่ นะครับในปี 2482 เมื่อสร้างวัดเสร็จ นะครับท่านก็มาอยู่เลยแต่ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่วิหาร
ย้ายเข้าอยู่
ภายหลังก็ย้ายมาอยู่ที่หมู่กุฏินี้
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่าขโมยขโจรเยอะสมัยนู้น
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ที่เนี่ยสามพรรษา มีเขียนไว้ในลำพันธ์พิลาป นะครับว่าอยู่3วัดสาวัดสาแปลว่าฤดูฝนอยู่3ฤดูฝนคืออยู่3ปีนั่นแหละ นะครับหลังจากนั้นก็สิกขาลาเพศไป ท่านมาแต่งพระอภัยมณีเนี่ยเป็นลักษณะของกาบที่นี่ครับแล้ว มันก็หลายตอนอยู่ นะครับจำนวนเยอะพอสมควรซึ่ง
อ๋อ
มีหมอบรัดเลย์
อ๋อ
นะครับได้เอาต้นฉบับนี้ไปพิมพ์
อืม
ก็คือในสมัยหลังจากที่ท่านสุนทรภู่นี่ได้ถึงมรณกรรมไปแล้ว
อ๋อ
นะครับคือหมอบรัดเลย์เนี่ย เป็นผู้ ทำแท่นพิมพ์
อืม
ขึ้นในเมืองไทยเป็นคนแรก
ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อมีแท่นพิมพ์มันก็มีสิ่งพิมพ์
ครับ
นะจะพิมพ์อะไรดีนะท่านก็ สืบค้นไปเจอบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่
อ๋อ
นะครับก็เอามาพิมพ์จนร่ำรวย ท่านสุนทรภู่ได้รับการยกย่องถึงระดับนานาชาติเนี่ย
ครับ
เมื่อปีพุทธศักราช 2529
อืมครับ
นะครับองค์การสหประชาชาติเนี่ย
องค์การยูเนสโก
ครับ
นะครับจัดให้เป็นปีที่จะระลึกถึงบุคคลสำคัญ
อ๋อครับ
ปี 2529 เนี่ย เป็นปีที่ครบรอบวันเกิดของท่านสุนทรภู่เนี่ย200 ปี นะแล้วก็ทางการไทยเนี่ย ทุกๆประเทศเนี่ยเขาก็เสนอชื่อบุคคลสำคัญเข้าไป
อ๋อ
นะครับ จนกระทั่งสหประชาชาติได้ประกาศนะครับว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยเป็นกวีเอกระดับโลก ซึ่ง สาเหตุก็เพราะว่ามีการนำบทประพันธ์ของท่านคือเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย
ครับ
ไปแปลเป็นภาษาอื่น
อืม
หลายภาษาเช่นภาษารัสเซีย
ครับ
ภาษา เยอรมัน
อืม
ผู้ที่จะได้รับอรรถรสแท้จริงก็คือคนไทยเรานี่เอง
ครับ
เพราะว่า สำนวนการร้อยเรียงของถ้อยคำเนี่ย
ครับ
มีแต่คนไทยเท่านั้นแหละที่รู้ว่ามันงดงาม
เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของภาษาไทย
ใช่เวลาไปแปลอะไร
นะครับ เนื้อหาที่เขาไปแปลเนี่ยก็คงจะได้แต่เนื้อความ
อืม
คงจะไม่ได้อรรถรสของการร้อยเรียงถ้อยคำที่สละสลวยงดงาม
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ยท่านสุนทรภู่จึงขยับฐานะจากกวีของชาวบ้าน
ครับ
นะครับไปเป็นกวีของชาวโลก
อืม
ซึ่งทาง กรมศิลปากรก็ดีทางหน่วยงานราชการ นะครับก็หันมาสนใจที่จะ อนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ท่านเคยอยู่ ข้าวของที่ท่านเคยใช้ นะครับให้มีสภาพ ที่อนุชนรุ่นหลังจะมาศึกษาค้นคว้า ถึงประวัติชีวิตของท่านนะครับแล้วก็ผลงานของท่านท่านสุนทรภู่เกิดสมัยรัชกาลที่1แล้วก็อาศัยอยู่ที่วังหลัง
อ๋อ
มีกรมพระราชวังบวรสถานมุขเป็นเจ้านาย
อ๋อ
ถือเป็นเจ้านายของท่านและให้ความอนุเคราะห์ครอบครัวของท่านสุนทรภู่ว่าเพราะว่า มารดาของท่านเนี่ย อาศัยอยู่ที่วังหลัง เป็นแม่นม
ครับ
อยู่ที่วังหลัง นั้นท่านสุนทรภู่ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องอยู่กับ คลองบางกอกน้อยบริเวณที่เคยเป็นวังหลังมาก่อน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นโรงพยาบาลศิริราชเหมือนกัน
ครับ
บุคคลสำคัญนะครับ เวลาเกิด ขึ้นยาก
ครับ
นะครับกว่าจะมีอัจฉริยะบุคคลเกิดขึ้นได้แต่ละคนเนี่ย นะนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือท่านสุนทรภู่ที่เป็นอัจฉริยะของคนไทย
ครับ
ในการที่จะดำรงรักษา วัฒนธรรมประเพณี สมบัติของคนไทยเอาไว้ ในรูปแบบของวรรณกรรม
ครับ
ท่านสุนทรภู่มีความดีเรื่องความเป็นอัจฉริยะในทางวรรณกรรม
ครับ
ในทางหนังสือหนังหา นะครับในการเลือกใช้ภาษาสื่อสารที่งดงาม เราเป็นคนไทยก็ควรจะ อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับ
สำหรับทุกๆคนที่เป็น คนไทยรักภาษาไทย ก็ช่วยกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง นะครับ
และทั้งหมดวัดเทพธิดารามวรวิหารสารัตถะแห่งประวัติศาสตร์ และความงามทางศิลปะยุคพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับสำหรับในตอนต่อไปนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปชมมรดกแผ่นดินที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ